สวัสดีครับ วันนี้มีหุ้นน่าเทรดนะครับ ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ลองไปตามกันดูนะครับ ก็วันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็คือตัว WICE นะครับ WICE ครับผม WICE ครับ นะครับ WICE ครับ ตัวที่2นะครับ NCL นะครับ NCL นะครับ ตัวที่3นะครับ JWD นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ว่าใครจะ ทำกำไรไปแล้วก็เฝ้าต่อนะครับเผื่อนะครับ ได้เล่นอีกรอบกันนะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ เกี่ยวกับขนส่งเหมือนกันนะฮะ TTA นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ มาคู่กับ TTA ครับ ก็คือ PSL นั่นเองนะครับ ครับผมก็เป็นหุ้นที่น่าเฝ้าน่าเทรดนะครับ ในแต่ละตัวนะครับ มีเพิ่มเติมนะฮะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่น่าสนใจ นอกจากเมื่อวานนะฮะที่เมื่อวานซื้อที่แนะนำไปคือตัวแพทนะครับ เปิดมาแดงนะฮะ แต่ว่าก็ยังเฝ้าอยู่นะครับ ยังเฝ้าอยู่นะครับสำหรับตัวแพทนะครับ แล้วก็มีตัวเพิ่มเติมเข้ามาคือตัว S นะครับ เนี่ยตัวนี้ตัว S นะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็ UV นะครับ เมื่อวานตอนปิดตลาดก็โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ฝากดูครับสำหรับรายตัวนะครับ ใครถูกจริตตัวไหนก็ลองเล่นกันดูนะครับ ครับผมขอบคุณครับ